ท่านพี่ ข้าผิดไปแล้ว ข้าหลงผิดไปเอง ขอร้องล่ะ เห็นแก่ที่ว่าเป็นคนในตระกูลเดียวกัน ปล่อยข้าไปเถิด แล้วก็ งูตัวนั้นข้าซื้อมันมาจากตลาดมืด ไม่ใช่สัตว์ป่าทั่วไป มีแต่ข้าคนเดียวเท่านั้นที่รู้ยาถอนพิษ ถ้าหากปล่อยข้าไปข้าจะ ดูแล้วเหมือนงูสามเหลี่ยมสีดำเลย บนหัวนี่มันอะไรกัน นายหญิง งูตัวนี้ได้เปิดปัญญาและกลายเป็นสัตว์อสูรเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ สัตว์อสูรคืออะไร มนุษย์ พระเจ้า ปีศาจ ทุกคนปฏิบัติในสิ่งเดียวกัน และที่อยู่บนหัวของงูตัวนี้มีสัญลักษณ์ปราณปรากฏขึ้นมา นั่นก็หมายความว่างูตัวนี้ฝึกฝนจนถึงระดับหนึ่ง และในร่างกายของมันอัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายวิญญาณ เพราะงั้นมันจึงไม่ใช่สัตว์ธรรมดาทั่วไปอีกต่อไป สัตว์อสูร ถ้าหากมันสามารถฝึกฝนได้ถึงระดับสูงสุด มันจะเปลี่ยนร่างได้ใช่หรือไม่ กลายเป็นชายรูปงามอะไรประมาณนี้ งูน้อยทรงเสน่ห์น่ะ ข้าชอบที่สุดเลย มันไม่ง่ายเลยนะเจ้าคะ ที่จะเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองได้ มีแต่ปีศาจสวรรค์ที่อยู่ระดับ10เท่านั้นถึงจะทำได้ อึก ยุ่งยากจริง เจ้ายื่นมือออกมาให้มันกัดเจ้าให้ข้าดูซิ พี่ใหญ่ไว้ชีวิตข้าด้วย เจ้ามียาถอนพิษไม่ใช่หรือไง จะร้องแหกปากทำไม ไม่ตายหรอกน่า คือว่า ยาถอนพิษนั้นข้าจะเขียนให้ท่านพี่ ไม่สิ นายหญิงไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด งั้นเจ้าก็เขียนมาสิ เสร็จแล้วขอรับ นาย โอ้โหโดนแดกกัดไปแล้ว จังหวะนี้ร้องอย่างหมา อ้ากอ้าก งูตัวนี้นิสัยร้ายกาจ ก่อนหน้านี้เราจะให้มันอาหารมัน เรายังเกือบถูกมันกัดเข้าให้ ทำไมมันถึงได้อยู่บนมือของนางได้ แล้วเสี่ยวชีอินคนนี้ก็เปลี่ยนไป แปลกมากๆ ก่อนหน้านี้ก็กิริยาท่าทางของนางดูสง่างามมาก แต่ว่าตอนนี้ เสี่ยวเหยเด็กดีเชื่อฟังจริงๆเลยนะ อย่างกะแม่มดที่งดงามเลย สัมผัสเบาๆ เสี่ยวเหมย ข้าก็มีวิธีปรุงยาเหมือนกัน เจ้าทำตามวิธีของข้าแล้วลองให้เขาใช้ยานั่นดู ดูซิว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง นายหญิง ทำไมไม่ทำตามวิธีที่ข้าเขียนไปล่ะขอรับ ท่านต้องการจะทำอะไรกันแน่ แน่นอนว่าข้าจะวางยาพิษเจ้าน่ะสิ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกลัวไม่เจ็บหรอก ข้าก็แค่ต้องการวิธีปรุงยาของเจ้ามาเพื่อเปรียบเทียบกับวิธีข้าเท่านั้นเอง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ นายหญิง ท่านกำลังจะคิดจะทำอะไรกันแน่ ไม่นะ อ๊าก ปิดปากมันซะ เปิดปัญญาแล้วนี่ก็ดีเหมือนกันนะ คุยกันค่อยง่ายขึ้นหน่อย เข้าใจหรือยัง เสี่ยวเหย ก่อนหน้านี้ข้าก็เลี้ยงสัตว์มาหลายตัวอยู่เหมือนกัน ต่อไปนี้เจ้าก็ติดตามข้าแล้วกินแล้วกัน ข้ารู้วิธีจะต้องปรับแต่งพิษของเจ้ายังไง เพื่อให้เจ้าแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ข้าเข้าไป อย่าขยับ พิษโลกนี้ไม่เหมือนในโลกที่เราจากมา เพราะงั้นขอเวลาศึกษาหน่อยแล้วกัน แต่ว่าในตอนนี้เราจะกลายเป็นคนชั่วไม่ได้ เพราะระบบไม่อนุญาต ร่างกายที่ยอดเยี่ยมที่เอาไว้ใช้ทดลองพิษงูนี่ มันจะเป็นบันทึกประสบการณ์ที่ดีเลย ระบบหนาระบบ เจ้าทำให้ข้าต้องสูญเสียโอกาสครั้งนี้ไป ดูซิว่าข้าจะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาเท่าใด ช่วยชีวิตคนจากพิษ พระเจ้าจะมอบสิ่งดีๆให้แต้มบุญบวก100 เยส เจ้าตัวได้ใช้พิษงูกับผู้อื่นสวรรค์ลงโทษแต้มบุญ-50ให้ตาย เจ้าทำ <laughs> เจ้าตัวใช้คำพูดไม่สุภาพระบบหักแต้ม-10มันไม่ง่ายเลยกว่าจะได้คะแนนแต่ละคะแนนมา แง่ โอ้แม่งไม่ร้องอะ ต้นดอกท้อนี้ 100 ปีออกดอก 100 ปีติดผล ขอให้ท่านนกกระเรียนให้ความเคารพด้วย แขกแขกแขก อาหยาน ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ได้ขี้เหนียวแบบนี้นี่นา ไหนบอกว่าลูกท้อในเรือนของเจ้าข้ากินได้ตามสบายไงล่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ ข้าต้องใช้ ใช้อะไร เจ้าไม่เคยกินเลยสักครั้ง น่าเสียดายจะตาย ถ้าหากงั้นเจ้าจะต้องเลี้ยงอาหารข้าที่ศาลาเซียนเปานะ ตกลงตามนั้น แล้วก็นะ ในลูกท้อน่ะ มีพลังหยินและหยางอยู่ ถ้าหากกินเข้าไปแล้วล่ะก็ จะทำให้การฝึกฝนสองรูปแบบง่ายขึ้น เจ้าเคยได้ยินเรื่อง อุปสรรค เอ้ย อุปสรรคใช่ไหม ดอกท้อหรือเปล่า ยาใหม่นี่คิดค้นจากเผ่าจิ้งจอก ได้ยินมาว่าให้ผลลัพธ์ที่ไม่เลวเลย การแสดงของข้าในวันนี้จบลงแล้ว ขอให้เจ้ามาใหม่ในอีกเดือนข้างหน้าก็แล้วกัน ลาก่อน ดูเตะหรือว่าอะไรสักอย่าง ตาคนนี้ไม่ไล่เราเฉยเลย ทำเกินไปแล้ว ข้าจะไปบอกทุกคนว่าเจ้ามันใจร้าย แต่ว่านะ เขาจะเอาดอกท้อไปทำอะไรกันแน่ หรือว่าเขาจะ สอดรู้สอดเห็นนี่ข้าชอบยิ่งนัก